โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาพบกับผมอีกครั้งกับเป้อลาวอีท ใน อี พี นี้นะครับผม ผมมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนเลย <laughs> ทุกคนน่าสนใจแล้ว อี พี เนี่ย ผมอะทำการซื้อไม้กันสั่นมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เย้ รับประกันว่าทุกอย่างภาพทุกอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย มันจะ smooth ขึ้นแน่นอนเนาะ แต่ ความพิเศษของกล้องนี้มันก็ไม่หมด ที่กันสั่นผู้ผิด อ่า นี่ถ้าผมมาคนเดียวนะเนี่ย ผมตั้งกล้องเอาไว้ปุ๊บเนี่ย อ่าเห็นไหมมันจะแพนตามเลยนะ เฮ้ยดีไหมล่ะ แต่ว่า ความพิเศษมันยังไม่หมดแค่นั้น ใน อี พี นี้นะครับ ผมได้ทำการมีแขกรับเชิญพิเศษเป็นผู้หญิงมา เป็น อี พี แรกนะครับทุกคน เอาเป็นว่าไม่ให้การเป็นตุ้ย <laughs> ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเรากันเลย
สวัสดีค่ะโอปอลนะคะวันนี้จะมาเป็นไกด์ให้กับพี่เป้ค่ะ
อ๋อเป็นไกด์เหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นไกด์นะครับทุกคน
เป็นไกด์ค่ะ
อ่า เออปอปอปอถ้าเป็นไกด์ให้พี่อย่างนี้ วันนี้พี่ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสิ
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า อย่างนั้นเกริ่นให้คน คนดูทราบหน่อยว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน
วันนี้จะพาพี่เป้ไปที่สวัสดิการทหารเรือค่ะแต่ว่ายังไม่บอกนะคะว่าจะพาไปทำอะไร
อืม อ่า ไม่บอกด้วยนะ โดนจัดเก็บหมกป่าแน่เลย
อาจจะโดนก็ได้นะคะ
อ่ะเหรอ เอาแล้วไง เอาแล้วไง กลับทันไหมวันเนี้ย
ไม่ทันแล้วค่ะ
<laughs> โอเคนะครับทุกคน เพื่อไม่ให้กัด ชอบ ชอบพูดผิดอยู่เลยเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคน อีกแล้วนะครับ กับการเสียเวลาครับผม <laughs> แล้วก็ไปเลย และเดี๋ยวระหว่างทางผมถ่ายให้ดูว่า บรรยากาศมันจะเป็นยังไง เอาล่ะ ไปกัน
ค่ะ
เราจะทดสอบนะครับว่าระบบการกันสั่นเนี่ย มันจะได้ขนาดไหนนะ ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้กันสั่นแล้วอ่ะ
ก็ต้องไม่สั่น
<laughs> ก็ต้องไม่สั่น
อ้าวนึกว่าจะเล่นว่าก็ต้องสั่น
เอา <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว วันนี้สารถีของเรา เอ้ย ไกด์นะครับ เราอย่าพูดให้มันงงนะครับ ต้องพูดว่าไกด์นะครับ จากที่ผมถ่ายอยู่และเห็นภาพเนี่ย มันก็ถือว่าหมุนเขาเรียกว่าไง smooth ขึ้นเยอะแล้วนะ อ่า
เออเยี่ยม
เห็นไหม ตอนนี้เราเดินมากี่เปอร์เซ็นต์ของ อ่าจุดมุ่งหมายของเราแล้วครับผม
น่าจะ สี่สิบ
เหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะน่าจะสี่สิบ
ยังไม่ถึงครึ่งนะครับทุกคน แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมรู้คือ สิ่งเอ่อเสียงที่ผมพูดเนี่ยทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเนื่องจากเสียงรถมันดังมาก นะครับ รถเยอะมากนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู เออใช้ดีมากนะครับทุกคน ผมจะบอกอ่ายี่ห้อดีไหมเนี่ย
เป็นการขายให้เขาหรือเปล่า
เออเหมือนเป็นการขายเขาเลยวะ ตกเฟรมตกเฟรม
จะตกฟุตบาทด้วยค่ะเนี่ย
<laughs> อ่า
มองทางด้วยค่ะ
<laughs> คือเอาจะเป็นว่าผมจะบอกว่ามันมีลงท้ายด้วยว่าคำว่า Smooth X นะครับ ลองไปหาดูนะครับ ผมว่าขนาดนี้ผมใช้ครั้งแรกนะเนี่ย ง่ายมาก เอาว่าเดี๋ยวพอใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกทีนะครับผมไปก่อนละ
<laughs> พี่ไปไหนทางนี้ <laughs> ทางนี้
ตอนนี้นะครับ เราก็มาได้ประมาณ ห้าอ่าเท่าไหร่นะเจ็ดสิบหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวเดินไป แค่รั้วๆตรงนั้นไหม
ไม่ไปอีกนิดนึง
อ๋อไปอีกเหรอโอเค
ใช่เหนื่อยแล้วเหรอ
ยังยังงั้นโอเคเดี๋ยวรอไปถึงตรงนู้นเลย
โอเค
อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
สวัสดิการทหารเรือ
เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่คือจุดแลนด์มาร์คนะครับ ร้านมนนมสด ถ้าใครเคยมานี่ก็จะรู้นะครับว่า
เห็นไหม อยู่ตรงไหนใช่
มันมีอยู่ ใช่ โอเค งั้นตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อดี
เราจะไปที่ร้านค่ะ
ร้าน ร้านอะไรครับ
ร้าน Organic Store ค่ะ
โอ้ ชื่อก็รู้สึกแพงนะครับทุกคน ดูซิว่าของข้างในจะแพงอย่างที่คิดหรือเปล่า
ใช่ตาม
ตามมา เดี๋ยวผมถ่ายอินเสิร์ตร้านให้ดูนะครับทุกคน ครับผม เอาเป็นว่าเรา ก็เข้ามากันแล้วนะครับ กับ อะไรนะ Organic Store เนอะ อ่าแสงแสงอาจจะวูบวูบวาบได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะกินอะไรกัน ตกลงจะกินอะไรเอ่ย
หลายอย่างเลยค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปขอไปเลือกของกินก่อนนะ แล้วได้ของกินแล้วเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดู โอเค ตามนั้น ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับว่าผมไปซื้ออะไรบ้าง โอเคเราจะไปที่โต๊ะกันเลย